เอกเอกเอกอ๋อ เช้าเหรอเนี่ย โอ้ใกล้เช้าแล้ว โอ้เช้าแล้วเหรอโอ้ยจะได้ดูซีรีส์โลกเวทมนต์แล้วเว้ยดูดีกว่า ติ๊งน้องมาแล้ว ซีรีส์ว่าโลกเวทมนต์นี่หว่า ล่าสุดเราดู อี พี หก อี พี เจ็ดมาแล้วดูสิ
อยู่นี่ โอ้โห
เฮ้ย
โคตรมืดเลยแฮะ ถ้าเข้าไปนี้ตายไหมเนี่ยเอาวะ
ไอ้อะไรเนี่ย ปิดทีวีก่อนนี่ชาโดมาดูนี่ก่อนเอ้ยไม่ใช่
เข้า
นี่มาเตอร์มาดูนี่ก่อน มาดูนี่ก่อนมาเตอร์เออ โลกโลกอันสงบสุขของเราที่เป็นโลกปกติมีเชี่ยอะไรอยู่เนี่ยอะไรครับลุงก็ดูน่าสิ ฮะ เออ ไม่ผมไม่เห็นหรอกซื้อปลาครับดูนั่นก่อนไหนวะ ไหนหรอ ก็นั่นไงเฮ้ยอะไรเนี่ยมันต้องเป็นที่ซีรีส์โลกเวทมนต์ เฮ้ยเจอนะมันคืออะไรซีรีส์โลกเวทมนต์อะไรของแกเนี่ย ผมผมก็ติดตามช่องมิตรภาพเสมอตอนแล้วมันจะมีซีรีส์โลกเวทมนต์มันมาจริงด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรจากผมเนี่ยเฮ้ยลุกช่วยด้ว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 ยลุงลุงอะไรจากผมเนี่ยลุกช่วยด้วยเอ้ยนี่แก ทางไหนอยู่ไหนเฮ้ย ฮ่าในที่สุดเราฆ่าพวก วามเตอร์เฮ้ยฮ่าในที่สุดเราฆ่าพวก ไซเบอร์ได้แล้ว ไอ้พวกไซเบอร์มันตายหมดแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่มีพอขนาดนี้นะ ไอ้พวก ราชาของมัน มันมันได้ส่งพวกพวกมันมาสู้สู้เราสามคนสู้เราไม่ได้เลย อะไรนะ เฮ้ยเก็บใครอะ ใช่ ข้ามมาเลยครับไม่ฉัน เฮ้ย นี่คือซีรีส์โลกเวทมนต์เหรอวะเนี่ยนี่คือต่างโลกเวทมนต์แล้วเนี่ยแกคือใครวะเฮ้ย เดี๋ยวจะสัมผัสกันอะ มันไม่มีเหลือพลังเวทเลย อาจจะเป็นต่างโลกที่หลุดออกมาจากที่เผลอหลุดออกมาจากโลกนี้ก็ได้ครับ นี่แกออกมาตัวตัวฉันสิ ผมจะไหวเหรอผมไม่ขึ้นบัตรเนี่ย ใครบอกใครบอกว่าให้แกใช้หมัดตัวตัวฉันวะ แล้วนี่คืออะไรรอยเลือดเฮ้ย ทำไมกลิ่นเลือดมันมีกลิ่นของพลังเวทอะเซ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 อะไรเนี่ย เฮ้ยฉันให้ดาบมาต่อสู้ฉันฉันขอเดี๋ยวเดี๋ยวกับมัน ฉันขอเดี๋ยวเดี๋ยวกับมัน ถ้าฉันตาย ก็ฝากให้พวกนาย ไปฆ่ามันด้วยนะได้ครับแล้วท่านไม่กลัวตายเหรอ นี่มันแค่มนุษย์เว้ยใครจะกลัววะครับ นี่ไปเฮ้ย ฮะ ครับ โอ้ยท่านพวกขอดีก่อนเอาแกจะไปไหนล่ะ เดี๋ยวถ้าท่านตายผมฆ่ามันเองเลยครับ โอ้ย เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ เอ้ยมังกรมาทำนะเจ้าเราเฮ้ยอะไรเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพลังเวทเอ้ยเอ้ยทำไมฉันกระตุกขยับขยับไม่ได้ เอ้ยเอ้ยยังจะสวนสิครับ ดูเหมือนว่าเจ้านี่มันเอาพลังอะไรไม่รู้มาให้ฉันนะ พลังไฟเหรอ ไม่เห็นมีอะไรนะเฮ้ย เฮ้ย เสกไฟได้จริงด้วย แสดงว่าไฟที่มันลุก ที่มันลุกเผาพวก เผาโครงกระดูกพวกนี้คนพวกนี้น่าจะเป็น ซอมบี้ตัวตัวนั้นนะ แล้วเออแล้วบอสตัวนั้นล่ะดับอะไร เอ๊ะนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโคตรโหดเลย เออโคตรโหดเลย โคตรน่ากลัว เราไปดีกว่า เดี๋ยวเจ้านี่คืออะไรเนี่ยเรากินสิคือเห็นมันติดอยู่กับ เห็นมันติดอยู่กับ ดาบด้วยเฮ้ย เจ้านี่แหละที่ฆ่าพวกเราฆ่าไปเลย เฮ้ยเฮ้ย มาสิวะ เฮ้ย ที่หมายแล้ว พวกมัน เนี่ยครับ เฮ้ย เออยิงไปแล้วเฮ้ย ไอ้เจ้านี่เป็นโหดโคตรเลยวะ มันพวกอะไรวะ แต่ว่า ร่อง ร่องรอยมัน ก็เป็นพลังเวทของ ซอมบี้ไฟแล้วก็ท่านบอสเรา เดี๋ยวนี้คงจะเป็นมนุษย์ที่หนีออกจากที่หลุดออกหลุดมามิตินี้นะ ไอ้บ้าเอ้ย แกต้องหาเจอว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเราถ้าแกหาเจอแกก็จะได้พลังเวทแต่ว่าพวกเราบางตัวก็ไม่มีพลังเวท เออ เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้าจะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน เออ เออ ฆ่าแกได้ ไอ้ไอ้นะเพื่อนเฮ้ย เจ้าบ้าไอ้ไอ้ ว่าฉันใช้ไม่ได้นะในโลกฉัน ในโลกของฉันเคยใช้ล่าปลาอยู่ เออ เออ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย เออ อ่ามาสิวะ อืม จะบ้าไอ้ จะตายปะ เออเฮ้ย จะบ้ามีมีกันเพียบเลย แบบนี้ก็เหมือนกับ แบบนี้ ฉันเข้าใจแล้วล่ะในซีรีส์โลกเวทมนต์คนที่อยู่ในซีรีส์โลกเวทมนต์โคตรน่ะ เขาทรมานขนาดไหนนี่ไม่โคตรน่ากลัวเลย เออ เออ อืม น่ากลัวมาก เข้ามาสิวะ อืมผมใจวะ เออ เออ ไอ้ อืมอืมเออ หมดแล้วเนี่ย ฉันเบื่อแล้วเว้ย ก็เข้ามาสิวะเอ๋ก็เข้ามาสิ อืม เออ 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 ไอ้บ้า เออ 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 เอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วไงอืมเฮ้ย วิ่งวิ่งไปก่อน คนที่อยู่ในซีรีส์โคตรดูเลย กับการฆ่าพวกเสร็จแล้วพวกนี้ขาแกว่าใครเสร็จแล้ววะ แกโชคร้ายแล้วที่เจอพวกเราอะ เออ เออ มีตัวระเบิดด้วยเหรอเหมือนกับซีรีส์โลกเป็นแบบเป๊ะๆเลยว่ะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกตื่นเต้นเลย ตอนนี้ได้เห็นประตู มิติไปในซีรีส์โลกเวทมนต์ ฉันไม่รู้สึกตื่นเต้นเลย เออ ดอกเดียวแล้วต้องยิงมัน เออมันไม่ได้ อืม เออ เออ วิ่งก่อน อืม อืม เอ้ยแกน่ะแกต้องตายแกนั่นแหละที่ตายก่อนอ้าวตายแล้ว เฮ้ย มันมาเล่นหลังกันด้วย จะบ้ามาสิวะก็เข้ามาสิเข้ามาสิวะ อืม อืม แต่เราหลุดหลุดรอดเออถ้าเราอยู่ในมิติโลกเวทมนต์เราก็ต้องเจอ พี่เอิร์ธ นั่นสิวะ แต่ อาจจะเป็นโลกเวทมนต์มิติอื่นก็ได้ เออเด็กใครอ่ะเอ้า ถ้าไอชิ้นนี่ไม่รู้จักเอิร์ธพี่เอิร์ธแสดง แสดงว่าเราอยู่ในโลกเวทมนต์มิติอื่นไม่ใช่โลกเวทมนต์ที่พี่เอิร์ธอยู่โอ้ย อยากเจอตัวมันเป็นแต่ก็จะไม่ได้ว่าเขาอยู่ที่โลกเวทมนต์อื่น เออ จะตายวะ อืม โอ้ย ยิงกันได้หรือวะแกยิงฉันไปวะก็ไม่เผลอคนไม่เผลอสิ โอ้ย เออ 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 อืม เออ เออ น่าเบื่อแล้ว เอ้ย